1 1,200 1,300 1,400
เดี๋ยวจะไปไหนจะไปไหนใจเย็นจะไปไหน
แล้วโดดร่มแล้ว
โอ้ยพี่ว่าพี่กลัวความสูงพี่โดดร่มได้ไงแต่งอย่างนี้ไม่เหมือนคนโดดร่ม
ทำไมอ่ะ พี่ล้อเล่นนี่แหละเครื่องดนตรีของพี่
เหมือนคนดามกระดูกเหมือนกระดูก
ไม่ใช่พี่อันนี้โอ้โหกว่าจะได้วิชานี้มานี่ไปเรียนมานะ
อะไรเงี้ย อันนี้ที่ไหนเขาสอนเนี่ยมันเป็นเครื่องดนตรีของประเทศอะไรเนี่ย
อันนี้ของอเมริกา
อเมริกาใช่เหรอ
อเมริกาเลย
รัฐอะไร
รัฐแคลิฟอร์เนีย
รัฐแคลิฟอร์เนียเขาเรียกอะไรเครื่องดนตรีชุดเนี้ย
ปาลงโก้
ปาตองโก้ด้วยปาดงโก้ด้วยอันนี้มันเล่นยากไหม
โอ้ไม่ยากแล้ว
เอ้ยนี่เขาเรียกอะไรเนี่ย
ชิง มึงไม่รู้จักชิงเหรอภาษาไทยก็เรียกชิง แต่ถ้าทางอเมริกาเนี่ยเขาเรียกเก็ตสู้
อเมริกา อันนี้เกสสู้นะมันตีไงตีไง บ้านเราที่จะมีแบบว่า1ชั้น2ชั้น3ชั้น
อ๋อได้
ไม่ได้เตียง3ชั้น
สามชั้นสามชั้น
เขาก็เหมือนเราเลยถ้า2ชั้นน่ะ ถ้าชั้นเดียว ชั้นครึ่ง อันนี้ครึ่งชั้นมาอันนี้ครึ่งชั้นก็ชิ้นครึ่ง
อ๋อ นี่
แล้วครึ่งชั้นน่ะ
นี่
นี่อ๋อ
ไม่มีชั้น
โอเค
ไม่มีชั้น
อ๋อมันก็คล้ายๆเรานะ
อย่างนี้แหละ
มันจะต้องเล่นรวมๆกันเหรอ
รวมกันนี่อาจารย์
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
อ้าวอันนี้ ฉาบน้อย ของไทยเขาเรียกฉาบน้อย
ฉาบเล็ก
แต่น้อยไหมล่ะ
น้อยถ้าเป็นภาษาเขา
เก็ตตู้
อ๋ออันนี้เกตสู้อันนี้เกตตู้
ตู้กับสู้
อ๋อ
มันประเภทเดียวกันมันเหมือนพ่อลูกอ่ะ
แล้วมีอะไรไปไหนลองเล่นรวมกันเนี่ย
นี่ กับ
นี่อะไรเนี่ยอันนี้สงสัยเนี่ย
อันนี้เขาเรียกฉาบใหญ่
ฉาบใหญ่ถ้าจะเป็นภาษาอเมริกาเขา
ถ้าอเมริกาก็ฉาบปุ๊ ถามเลยว่ะ
ข้างบนนี่อะไร
เนี่ยรูปร่างลักษณะนี้เลย
รูปร่างเลยนะ
จะบางคนไม่เรียกผิดเรียกถูกอะก็เป็น
เล่นรวมกันเล่นรวมกันเอ้ย
อะไรเลย
ถ้าเป็นภาษาไทยเขาเรียกอะไร
ก็เป็น
ภาษาไทย
เอามาไทยดิหม้อ
อ๋อหม้อเขานี่คือหนังเล่นรวมกัน
รวมกันเป็นเพลง
โรงเรียนเพลง
เพลงอะไรร้องเพลงอะไรได้อ่ะ
ได้ทุกเพลง
ตีได้เพลงอ่ะ
โอ้ไทยเดิมไทยเดิมโอ้ละนอ ดวงเดือน พี่มาเว้ารักเจ้าสาวข้ามดวง โอ้ดึกแล้วเนาะพี่ขอลาลวงอกพี่เป็นห่วงรักเจ้าดวงเดือนเอ้ย ตกลงนี่เรียกอะไรนะ จบผม <laughs>